การซื้อที่ดีที่สุดมันต้องยังไงนะ เพราะว่าการซื้อที่ดีที่สุดมันทำให้เราทำผลกำไรให้บริษัทได้อย่างงามถูกไหม การซื้อที่ดีที่สุดมันก็คือการซื้อให้ได้คุณภาพ ซื้อให้ถูกต้องตรงจำนวน ซื้อในจังหวะเวลาที่เหมาะสม แล้วก็ให้ส่งตรงสถานที่แล้วซื้อจากซัพพลายเออร์ที่ใช่ แถมมีบริการหลังการขายด้วย อันนี้คือการซื้อที่ดีค่ะ ครูมีเขียนบอกไว้เลยในหนังสือเก่งจัดซื้อก่อนเช้าวันจันทร์ หรือถ้าใครมีอยู่แล้วจำไม่ได้ไปอ่านนะคะ อยู่หน้า ยี่สิบสอง ครูบอกเลยอันนี้เป็นหัวใจของงานจัดซื้อ ถ้าคุณทำงานแล้วตอบโจทย์หัวใจของงานจัดซื้อเนี่ยช่วยบริษัทได้แน่นอน ทำผลกำไรให้บริษัทได้แน่นอน แล้วคุณอยากจะ up level ลงไป เฮ้ย อยากรู้ว่าไอ้ที่ซื้อจังหวะเวลาที่เหมาะสม มันต้องทำยังไง เพราะไอ้ที่จังหวะเวลาที่เหมาะสม ถ้าเราไม่ทำอย่างนั้น เราซื้อด่วนเงี้ย สองชั่วโมงจะใช้เพิ่งจะซื้อเงี้ย โอ้โห มันได้ของแพงแน่นอน เพราะมันด่วน เฮ้ย เราทำยังไงอะให้มันซื้อในจังหวะเวลาที่เหมาะสม เฮ้ย ทำไงที่จะซื้อกับซัพพลายเออร์ที่ใช่และตอบโจทย์ในคอร์สจัดซื้อเบื้องต้นสร้างฐานที่มั่นคงในนั้นครูขยี้เรื่องนี้อย่างละเอียดเลย ในคอร์สนั้นน่ะมีแถมหนังสือเก่งจัดซื้อก่อนเช้าวันจันทร์ด้วยนะ โอ้โห โคตรคุ้มค่ามาก นอกจากในคอร์สเนี้ยครูยังมีสอนอยู่ในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างด้วย ขยี้เรื่องนี้โดยเฉพาะในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้าง มันสำหรับผู้นำผู้บริหารเพราะมันเป็น master course เป็นคอร์สใหญ่ แต่ถ้าคุณอยากจะชิมลางในงานจัดซื้อ เฮ้ย คุณเริ่มที่คอร์สนี้ก่อนได้เลย จัดซื้อเบื้องต้นสร้างฐานที่มั่นคง ในจัดซื้อเบื้องต้นครูไม่ได้สอนแค่เบื้องต้นนะ มันเจาะลึกลงไปหลายเรื่องเลย ขอ course outline ครูดูว่าครูมีสอนยังไงบ้าง เดี๋ยวครูส่งให้คุณดู คุ้มค่ามากๆนะ ในจัดซื้อเบื้องต้นครูเชียร์เลย บางคนอะทำจัดซื้อมาเป็นสิบ สิบปี ยังไม่ได้องค์ความรู้แบบนี้เลย ไปเอาความรู้ แล้วค่อยไป up level ตัวเองความรู้มันคู่กับเงินในกระเป๋าคุณนะ ตอนที่ครูทำงาน ครูมีความรู้พื้นๆของงานจัดซื้อ ครูก็เป็นระดับปฏิบัติการ แต่พอครูมีองค์ความรู้มากขึ้น up level มาเป็น senior เป็น assist เป็นผู้จัดการ เป็นผู้บริหาร เป็นเจ้าของบริษัท มันก็คือองค์ความรู้ทั้งนั้น ขอให้คุณเรียนรู้เนาะ แล้วเอาไปปฏิบัติอย่างสนุกสนานและผ่อนคลาย เพราะชีวิตหนึ่งเดียวก็จากไป แต่ถ้าเราไม่สร้างอะไรเลย มันก็จะห่อเหี่ยว ดังนั้น เราจึงต้องสร้าง เราจึงต้องมีเป้าหมาย คุณทำหน้าที่อะไรก็มุ่งสู่ top ของตรงนั้น แล้วผลตอบแทนมันจะได้อย่างงาม เราใช้ชีวิตอยู่แล้วเนาะ เราก็ต้องใช้ชีวิตให้เต็มร้อย บรรจงสร้างในสิ่งที่เราทำ เพราะสิ่งนั้นไม่เสียเปล่า มันกลับมาสร้างเราเช่นกัน ครูขอให้คุณเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆเนาะ จากใจ Kruthanya ค่ะ